คันใส่เสียมมันก็จะ สับเอาง่ายกว่านี้เนาะครับมีดมันนั่นบ่ค่อยเข้าครับ เบิ่งแน่ล่ะ แต่สะอ่อนเนาะครับหน่อไม้ป่าแหม คือสิหักเอาเลยล่ะครับนี่ นี่สองหน่อหนึ่ง นี่หอดมดดำมาโลดโอ้ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกะมาพบพ้อกับผมบ่าวเอ็มเนาะครับมื้อนี้ผมกะสิพาเข้าป่ามาหาหน่อไม้เนาะครับหาหน่อไม้ไว้ถ้าไปแกงครับ ไว้ถ้าไปแกงไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งเนาะครับ นี่ครับอุปกรณ์เฮามื้อนี้เนาะครับ มีมีดด้ามหนึ่งครับกับอัน ตาข่ายสีแดงครับ ตอนแรกกันว่าจะเอาเสียมมาเนาะครับบัดที่นี้ลืมครับพี่น้องบัดนี้ออกมาถนนใหญ่แล้วใกล้สิฮอดป่าแล้วค่อยคิดพ้อว่าลืมเสียมครับ โอ้ ตาหน่ายคักลืมคักลืมแน่ บ่เป็นหยังครับก็ยังได้ มีดติดมือมานำเนาะครับ ไปครับเข้าป่าหาหน่อไม้นำกันเนาะครับว่ามันจะได้บ่เนาะครับ นี่แหละครับป่า แถวนี้อัน ป่าไผ่มันขึ้นหลายเนาะครับ นี่แหละครับ ผมมาฮอดเขาเจ้าลาน เขาเจ้าละขี่รถเมื่อแล้วครับได้อันคนละกระสอบพุ่นไหม โอ้แต่สะอ่อนครับ เจ้าของจังมาสายๆซะล่ะ บ่เป็นหยังครับมาหาทีหลังเขาเจ้ากะ มาคือเก่าเนาะครับเพราะว่าได้มาแล้วเพราะว่าป่านี้ผมบ่ค่อยได้มาครับ กันได้มาแล้วกะบ่ต้องให้เสียเที่ยวเนาะครับมาหาคือเก่าครับ พูนครับพอแล้วบัดนี้หน่อไม้เฮาเนาะ เบิ่งเนี่ยแหละครับพี่น้องมีแต่ห้อยคนมาหาเด้นี่ ห้อยอันเขาเจ้าซับเอาไปเมิดแล้วครับนี่หน่อยใหญ่เหลือแต่หน่อน้อยๆครับ นี่ โอ้แต่สะอ่อนเนาะครับ พุ่นนะ อุบวบเลยครับนี่ คันใส่เสียมมันก็จะ สับเอาง่ายกว่านี้เนาะครับมีดมันนั่นบ่ค่อยเข้าครับ เบิ่งแน่ล่ะ แต่สะอ่อนเนาะครับหน่อไม้ป่าแหม เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งก่อนเนาะครับ นี่ครับสองหน่อนี่ก็เอาได้เด้ พูนอยู่ทางหน้าพุ่นก็มีอีก เหลือแต่หน่อน้อยๆนี่แหละครับ หน่อส่ำนี้ก็ต้มแซ่บเด้ครับนี่ หน่อใหญ่เขาเจ้าเอาไปหมดแล้ว เพราะว่ามาทีหลังเนาะครับ นี่ ดินกะแห้งๆซะล่ะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ โอ้แต่สวรรค์เนาะครับหน่อไม้น้อยไหม นี่หน่อนี่ส่งอยากหน่อใหญ่จักหน่อยอยู่ เอาหน่อนี่ก่อนเนาะครับ นี่แต่ห้อยคนมาหาครับ หน่อยไงเขาจะเอาไปหมดแล้วเหลือแต่หน่อน้อยๆละ นี่ โอ้หักได้ซ้ำนี้นึงครับในหัวนี่นอนี่ นี่ครับสองนอ พูนครับนอหนึ่งครับ นอบักใหญ่เลยครับนี่ สงสัยหลอดตาคนครับนี่นอนี่ ปาดปุ่นนะ หักเอาเลยได้บ่ ปาดปุ่นนะ นอใหญ่เนาะครับนี่ พุ่นครับ กำลังขึ้นเป็นลำเลยนี่ โอ้ สี่หน่อ คือสิหักเอาเลยล่ะครับนี่ นี่สองหน่อหนึ่ง นี่หอดมดดำมาโลด โอ้ กอนี้มีสี่หน่อครับ ได้หมุนเข้ามาเอานี่แหละ หน่อนี่ก็งามครับนี่ โอ้ หักซ้ำ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละครับ ว่าสิปาดเอาข้างล่างมันบ่ได้ มีแต่ฮอยคนมาหาครับ หน่อใหญ่เขาเจ้าเอาไปหมดแล้ว เหลือแต่หน่อน้อยๆ ละ นี่ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ เลยครับนี่ กว่าสิหักได้เอาโลด เดี๋ยวก่อนจะกลับผมจะพามาเบิ่งต้นบุกครับ พุ้นนะครับ ป๊าด ต้นบักใหญ่เลยพุ้นนะ โอ้ หัวคือสิใหญ่คักเนาะครับเบิ่งแหน่ ลำต้นไหม อันเคยอันถ่ายคลิปลงคลิปเลี้ยวไปแล้วเนาะครับเทื่อหนึ่ง นี่ ต้นใหญ่ อัน พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์บอกเนาะครับว่าเป็นต้นบุก ตะกี้ผมก็ บ่ฮู้จักดอกครับว่ามันเป็นต้นบุกเนาะคิดว่าเป็นต้นอีหลอกยักษ์เอาโลดนี่ นะ เป็นเตาไปปลูกบ่ครับนี่ มีหลายต้นอยู่เด้ครับนี่ ถ่ายให้เบิ่งต้นนี้ต้นเดียวครับมันต้นใหญ่ เดี๋ยวก็จะออก ป่ากลับแล้วเนาะครับ ครับ นี่ครับสำหรับหน่อไม้ ได้ประมาณนี้เนาะครับกะพ่อได้อันเอาไปต้มอยู่ละครับนี่ซ้ำนี่ก็ได้ มีแต่หน่องามๆเด้ครับนี่ แต่ว่ามันก็จะหน่อบ่ใหญ่เนาะครับมันนั่น จังไดล่ะพ่อแต่หน่อนี่น้อยประมาณนี้ครับ ซ้ำนี่ก็พ่ออันได้ต้มอยู่เด้ครับนี่สิแกงก็ได้สิต้มกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะครับนี่ นี่โซ่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ซ้ำนี่ก็นักเติบอยู่เด้ครับเนี่ย ก็คือสิกลับแล้วเนาะครับเพราะว่า มันก็จังไดล่ะ มันเป็นเริ่มสิคึมมานะครับเพราะว่า ตะกี้นี้ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่ครับเดี๋ยวมันสิออกจากป่าบ่ทันเนาะครับ นั่นพอเบาฮอดแล้วก็ฮ้องแล้วครับฟ้า มาทีหลังเขาเจ้าก็ได้ประมาณนี้ผมก็ว่ามันโอเคอยู่เด้ครับเนี่ย ครับขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกาขอขอบคุณและสวัสดีครับ